ทดลองเป็นแฟนเพื่อน อี พี เจ็ด
เหนื่อยไหมเนี่ย
เหนื่อยเหนื่อยโอเคนะเสร็จแล้วเนี่ยทำข้อนี้อยากพักแล้วอะ
พักเหรอแล้วเธอทำอะไรต่อ
เล่นเกมมันปะ
ได้
ชอบเล่นเกมอะไรเอาเกมนั้นเลย
เอา ตีป้อมก็ได้
ตีป้อม
ใช่แต่ว่าแรงแรงเรากากนะ
โอเคได้ โอ้แล้วก็กา
เดี๋ยวลองเปิดกัน
คือโหลดไปแล้วคือมีอยู่แล้วทุกคน คือเล่นเกมเหมือนกันด้วย
ใช่ แล้วเธอว่าแบบเขาน่ารัก หรือแบบเหมือนตัวไหนในในเกม
เธอเหรอ
ใช่ใช่
ผมว่าเธอเหมือนแบบ เหมือนไอ้ตัวเนี้ย
นะ
นี่นี่ตัวนี้ น่ารักอ่ะ
ไหนให้ให้ให้คนเขาดูแล
นี่ เหมือนตัวนี้ทุกคน อุ้ย
คิกซี่เหรอ
เออหน้าตาน่ารักมาก
ไหนดูเธอเหมือนตัวไหนดิ อืม นี่แล้วกัน
อุ้ย จริงปะเนี่ย
จริงเพราะว่า ใส่แว่นเหมือนกัน
อันนี้คือตัวเมนตัวเมนเขาเลย
ใช่นี่ไงเธอใส่แว่นเหมือนกันเลย
คือเขาเล่นตัวนี้ครับ
ได้นี่ไง
ตัวเมนเขาอะ
เขาลองเข้าไหมเรียกเรียกเข้าเลยนะครับ
ตอนนี้ได้ยินอยู่เลยเขาว่า นะ
รู้เรื่องอะไรครับ
นะนอน
อ่ะเนอะ
ยังไงกินอิ่ม
นี่ไงหมวดนี้เลย
ไม่เอามึงเดี๋ยว
ก็หมวดนี่ไง
เขาเคย
Kids and Family
มันเด็กเกินนี่ดีกว่า คอลเลอร์ อันนี้เธอกลัวไหมถ้าดูอะ
ฮะ
กลัวไหมถ้าดูอะ
กลัว
นายอยู่กับเขากลัวอะไรกลัวด้วยกัน สองหนึ่งนี่ถือว่าลุมสมมติ
แล้วใครหนึ่ง
ถ้าสมมติแบบตอนหนึ่งนี่ถือว่าลุม
อ๋อ โอเค
เนี่ยจะจะดูอย่าง
อะไรครับ
ร่างร่างทรงเคยดู
ดูแล้ว
กลัวไหม
ไม่
จริงเหรอ
จริง
รู้ว่าเขา เปิดไฟนอนสามวันอะหรอมันหลอนมากนะ
ไอ้ยเรื่องนี้ก็น่าดูนะ
ไม่แกน
มันคือตุ๊กตาผีใช่ปะ
เหมือนหุ่นยนต์ปะเหมือนฆาตกรฟิล
ฟิลฟิลชักกี้
ใช่แต่เป็นผู้หญิง
หมอนนี้หอมมาก แอบดม
ที่ เขารู้ไหมเขากอด ตัวนี้ทุกคืน
ตัวนี้ชื่ออะไรครับ
เจเจเจ
ชื่ออะไรครับตัวนี้
ชื่อ เมกา
เมกาแล้วตัวเนี้ย
นี้เป็น เป็น เคยดูกองปะ
กองแกง
เคย
<laughs> ไม่รู้พูดมั่ว
ใช่ไอ้ไดโนเสาร์นั่นที่มันขี้วีนอ่ะ
แต่เขาว่าตัวเนี้ยหน้าหน้าเหมือนเธอ
เจอ
จริงแบบมันมันแบบมึนๆอ่ะ น่ารักด้วยไง <laughs> น่ารักด้วย
โอเค ก็เออตัวเนี้ย แล้วเนี่ยมันเป็น <coughs> หนัง ไต้หวัน
ไอ้ที่เหมือนทำไสยศาสตร์ใช่ไหม
ใช่ เธอดูแล้วเหรอ
เห็นแบบเต็มใน TikTok
เออ
แต่ว่าไม่เคยดู
เออ
อะไรอะ บี เค จี
กินแค่นี้ก็หลอนแล้ว
ทำไมทำไมเขารู้สึกว่าไฟห้องเธอมันกระพริบกระพริบอะ
หรือว่ามีพลังงานบางอย่าง
อะไรเนี่ย
ป่าพร้อมดู
เนี่ย อันเนี้ยจริงๆมันเขาคิด
เมื่อหลอดไฟมาในนั้น ใหญ่ กลัวจริง ไปพร้อมแล้วนอน
แล้วถ้าเขาหลับตาปลอดไหม
ถือว่าป๊อตต้อง เธอต้องอันนั้นด้วย ดูแบบให้รู้เรื่องอะสรุปให้เขาดู สรุปเลยเหรอ
สรุปเหรอ อ๋อเขาบอกว่ามันมันน่ากลัวเพราะว่ามันใช้แบบเหมือนเป็นมุมมองจริงใช่ไหม
ใช่มันเป็นมุมมันเป็นมุมมองเขาเรียกอะไรนะมุมมองกล้อง แบบอยู่ๆมันก็หันก็หันอะ
หนึ่งสี่สี่สอง
วันนี้เราจะมาดูดูฝีมือกัน
ใช่
ปกติเธอเล่นตัวอะไร
เล่นฮายาเตะ
อันนั้นเดี๋ยวเขาโลมให้ไหม
ได้แม่เธอเล่นตัวนี้เธอมั่นใจเลย เพราะยังเขาเขารู้อยู่แล้วว่าเธอน่าปกป้องเขาได้ทุกตัว
นี่
แต่เราชอบเล่นแบบ carry
โอเค
ผมเขาสีน้ำตาลแหละเขาย้อมสีดำดีป่ะ
สีไหนเขาว่าสีไหนเขาว่าสีนี้เธอก็น่ารักนะสีดำก็คงแบบเท่เท่ๆน่ารักน่ารัก
จริงนะเขาว่าไปตัดทรงเธออยู่
จริงปะ
ดีป่ะเหมาะเหมาะเขาป่ะ
เขาว่ามันก็ได้นะแต่
แต่มันจะสั้นไปใช่ไหมแต่มันอยู่ที่ความเคยชินใช่ไหม
ใช่
แต่เธอแต่เธอเคยผมยาวอยู่ใช่ไหม
อืมนี่ทุกคนดูจะโดนแบบนี้
แล้วเราชอบตอนผมสั้นหรือผมยาวมากกว่า
ชอบตอนไหนอ๋อ
อืม
เขาว่า ชอบเธอ
แต่เขาชอบตอนผมยาวมากกว่า เพราะว่าจะแบบจะได้มัดใจเธอได้
อุ๊ย นี่
กดเลยกดเลย
คือคือเขาว่าตัดทรงนี้มาใช่ป่ะเขาโดนล้ออยู่สองอย่างเลย
อืม ทำไมครับ
เป็นเป็นม่อนชีชิ
อืมก็เหมือนนะ
ให้ดูดิ
ก็เหมือนวันนั้นที่เราไปสยามไงที่แบบมันจะมีแบบช็อปมอนิชิอยู่
อืม
แต่แบบเธอต้องแบบหัวสีเหมือนเหมือนเหมือนเขาอะ
กับอีกตัวหนึ่ง
คาปิบาร่า
โกแก่
เฮ้ยเหมือน
ดูดิ
แต่เราอะโคแกไง
คือโดนล้อว่าโกแก่แบบ
เรากว่า ดีกว่าถ้าใครได้อันดับ ต่ำกว่าต้องแบบหอมหอมหัวดีกว่า
เอาดิ
ได้ สมมติเขาได้อันดับสามเธอได้อันดับสี่เธอก็ต้องแบบหอมหัวเขาสี่ทีตามอันดับ
อ่าได้
โอเคไหม เลย
ได้ ถ้าเขาได้ เอ็ม วี พี อ่ะ เขาได้ จุบแก้มเธอนะ
ได้เธอเธออยากได้อะไรอะ
จุบแก้มเธอไง
ได้
พูดแล้วนะ
สองข้างเลยเขาให้สองข้าง
ให้สองข้างเลยเหรอ
ใช่เขาให้แบบ หอมหน้าผากเลยหอมหัว จูบได้เลย
เฮ้ย
เออเสียงไทย ปกติเธอชอบ อ่านซับหรือว่าเสียงไทย
ได้หมด
ไม่เอาได้หมดเสียเอาที่เธอชอบเคยเคย
เอาเอา
เวลาดูอะเวลาดูเอง
เอาซับก็ได้เอ้ยไม่ใช่เอาเสียงไทยก็ได้เพราะว่าแบบเผื่อเขาหลับตาไง
อืม
อย่างเช่นการ อวยพรวันเกิด หรืออวยพรให้คนเดินทางปลอดภัยด้วยการ
นี่ไงแต่ก็
พูด Merry Christmas อะไรทำนองนั้น
เอา
โอเค
อันนี้แอบแอบก่อนไหมเนี่ย
มันอาจจะเพราะแค่ความ
อันนี้ตัวอย่างตัวตัวอย่างนะอืม
เอาตัวอย่างตัวอย่าง
หรือการกำชับ
เอาเนี่ย
ได้ได้ได้
จริงๆแล้ว เราต่างเชื่อว่าความตั้งใจของเราจะส่งผลที่ดีตามมาโดย
ยังยัง
ยัง
แต่คุณรู้ไหมว่า ลองใช้จิตของคุณควบคุมมันดูสิ คุณเห็นหรือเปล่า
เคยดูว่าเคยดูเรื่องอะไรต่อ เนี่ยไหมเนี่ย
เนียนเนียน
เนี่ย
เนียนแต่ชอบ เอ้า
โอ้
อันนี้ก็เป็นอะไร อุ้ย
เข้าใกล้เรื่องนั้นมากเกินไป ก็จะเกิดเรื่องโชคร้ายที่อธิบายไม่ได้ค่ะ
เนียนปะ
กูเลือกอ่ะ
ไม่กลัว
คำสาปนี้น่ะ ถ้ายิ่งเข้าใจมันก็จะยิ่งได้รับผลกระทบจากพลังของมัน ที่ฉันทำวิดีโอนี้ขึ้นมา ก็เพราะหวังว่าทุกคนจะช่วยฉันหาวิธีแก้ความโชคร้ายให้ลูกสาวฉัน
เธอเชื่อเรื่องอะไรพวกนี้ไหม
เฮีย เฮียเออ
ไงจ้าตัวตัวหวัดดีตัวตัว ฮัลโหลเป็นไดอารี่ไว้แล้วทำเป็นไดอารี่เริ่ม
เนี่ยมันเป็นมุมกล้อง
น่ากลัว
ชีวิตใหม่อะไรแบบนี้นะคะ
ตอนนี้คือน่ากลัวอะ
อย่างเนี้ย น่าจะอย่างนะเดี๋ยว กลางวันเนี่ยเคยไหมแบบว่าเวลาหนังผีอ่ะเข้าเข้ากลางคืนอ่ะเราจะแบบ
น่ากลัว
ระระแวงแล้วพอแบบ พอกลางวันปุ๊บเหมือน เช้าแล้วสิ
แต่สรุปเรื่องนี้พีค
อะไร
อ๋อค่ะ
มุมไง
เจอผีหลอกกลางวัน
พีคตอนกลางวัน
สวัสดีค่ะ
หน้าเหมือน ซีเค เหมือนมั้ย
ฟาสเวิร์ด
อ๋อคือฉันแค่อยากท
เหมือนใช่
เออไม่ละฉัน
จนกว่าแบตจะหมดนั่นแหละ
เออค่ะเพิ่งซื้อมาใหม่
อะไรไง
เออตัวตัว
เธออยู่คนเดียวตลอดเลยเธอไม่เหงาเหรอ อุ้ยเขาตายแล้ว
นี่ชนะแล้ว นี่เอาชนะแล้วทุกคน คือคนแพ้ก็ต้องโดนทำโทษมาเลย นี่เลย ไหนของรับผักด้วย กอดด้วย
ที่ห้องเธอมีตุ๊กตาไหม
มีครับ
ตุ๊กตาอะไร
คาแม็กควีนตัวสีแดง
ของอะไร แล้วถ้าเขาไปนอนห้องเธอจะเอาแม็กพี่ลงเตียงไหม
อืม
แบบปัดทิ้งเลย
ทิ้งโยนทิ้ง
มาอ่านพร้อมแม่นะจ๊ะ ฉันเลยรู้สึกว่าฉัน น่าจะทำได้ไม่ดี
ข้างหลังหลอนมากอ่ะ
จริง
ตู้เย็นเปิดเอง
เขาจะปกป้องเธอเองเขาไม่กลัวหรอกรู้นะ เขาปกป้องเอง
จริง
อืม อย่าอย่า
ฮะ
อันนี้อะไร
เสียงอะไร เหมือนเด็กร้องปะ
อืม ตกใจเธออะ
กลัวจริง
มาแน่ มาแน่ มาแน่
เร็วมาเร็ว
มาแน่
เหนื่อย
วันเช้าอ่ะ
เนี่ยมันก็ทิ้ง
น่าเกลียด
เกือบตาย
เนี่ยแล้วกอดเกี่ยว
เกี่ยว
ไงเล่นเกมเสร็จแล้วเมื่อกี้ เขาเอาชนะเธอด้วย เธออยากอ่านหนังสือต่อไหม
ก็อยากอ่านต่อแต่ว่าตอนนี้ก็ดึกแล้วอะ
อ่ะนอนกันเลยเหรอ
ไม่เพราะว่า คือเขาอะ เดี๋ยวอ่านพรุ่งนี้ต่อไง
อืม
เออก็คือพรุ่งนี้เช้าใช่ไหมพวกเราต้องตื่นเช้าใช่ไหม
ใช่
ของเธอต้องไปสอบ
อืม
ส่วนของเขาอะก็คือ สัมภาษณ์
เออเธอต้องเตรียมเดี๋ยวเธอไปเตรียมตัวใช่ไหมได้
ต้องเตรียมตัวสัมภาษณ์ใช่แล้วก็ ไปอ่านหนังสือต่อไง
อืม
เออ
โอเคแล้วเรานอนเล่นกันก่อน
โอเคนอนเล่นกัน
ได้ นี่ไงอันนี้เธอซื้อจากไหนอ่ะ
ที่อเมริกา
มันคือชื่อว่าอะไรครับ
ตัวนี้เหรอ
ใช่
ตัวนี้ชื่อไอ้จ๋อ
คือมันเป็นชื่อของมันอยู่แล้ว
อืมตั้งให้มันเอง
อืม
คือที่จริงรู้ไหมอันเนี้ยเราเราบีบตรงกลางดิ มีให้บีบบีบป่ะ
มี
ลองลองจับตรงมือตรงเท้าดิ
ไม่ติดอ่ะ อ๋อ ตัวอะไร
นะ
เธอซื้อมาตัวเท่าไหร่
โหก็หลายพันอยู่อะ
เหรอ
น่าจะเกือบสองพันเลยมั้งอะ คือตอนแรกเห็นมันน่ารักมากใช่ไหมทุกคน แต่ว่าเพิ่งรู้ว่ามันคือ ของเล่นหมา
ใช่เหรอ
นี่เดี๋ยวดู
แล้วแล้วหมาเคยคาบไหม
มันคือสมัยยังไม่เคยมันคือสำหรับหมาตัวโตอะ น่ารักว่ะ
น่ารัก เอาเธอน่ารักกว่า
เธอก็น่ารัก
อืมแล้วเธอไม่ถอดแว่นเหรอตอนนอนอ่ะ
ฮะ
เธอไม่ถอดแว่นเหรอ
ก็นี่ไงเดี๋ยวเราปิดไฟก่อนค่อยถอด
ได้
นี่เขายักษ์หมด อันนี้คือแบบ รถที่เราแบบ รถที่แบบเขาชอบมาก
อันนี้ก็พอสคลาสสิกใช่ไหม
ความคลาสสิกแต่เป็นแบบการ์ตูน
อันนี้ อันนี้เฟอร์ป่ะ
อันนี้ Mazda
ออกมาได้
อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น
อืมอันนี้ซื้อมาที่อเมริกาครับ
ใช่ เอาหมอนข้างไหม
ไม่เอา
หรือว่ากอดเขาแทน
ค่อยกอดเธอตอนกลางคืน อืม
นอนเลยไหม
นอนไหมเปลี่ยนไฟไหม
เดี๋ยวเขาไปปิดให้
แม่เขาปิดให้เขาอยากปิด เนี่ยเธอเธอนอนก่อนเดี๋ยวเขาโมโหให้
นี่ไงรีบมาเดี๋ยวผมได้กัน
ใช่ นี่ไงเปิดเธอเปิดไฟดูเลยก่อนนะครับเปิดไงนะครับ
นี่ไงเขาเปิดให้ ใช่ ไม่เอาเธอไหนๆเธอก็มาห้องแล้วแต่เขาไปปิดเองดีกว่า
ไม่อะ มา
เขายังปิดนี่ไงประมาณนี้ผมก็ผมผมก็ผม
เข้ามา ได้ผืนเล็กกอดกัน แล้วปกติเธอแบบเคย เคยแบบ นอนกลางป่าปะ
กลางเปล่า
ใช่เคยแบบ ไปนอนกลางเต็นท์ไหม
ไม่เคยแต่ว่ามันก็ฝันนะก็อยากแบบนอนกลางเต็นท์อ่ะ
อืมเขาแบบเขาเคยไปนอนกลางเต็นท์ใช่ไหมที่แบบ
อืม
เขาค้อแถวบ้านเกิดอะไรเงี้ยแล้วเขาแบบ กลางข้างบนตรงกลางเต็นท์ตรงเนี้ยมันจะแบบ เป็น feel แบบคล้ายๆมุ้งลวดอ่ะ อืม แล้วก็แบบแล้วก็แบบดูดาวอะไรเงี้ยเขาเคยแบบฝันว่าถ้าแบบ
อยากไป
ถ้าแบบมีแฟนอยากไปดูดาวกับแฟน
จริงว่าเขาก็อยากไปดูดาว
แล้วเธอเธออยากไปไหม
อยากไป
ถ้าเธออยากไปก็เดี๋ยวปีใหม่ เราว่ากันรอเธอแบบ เรียนก่อนแล้วก็รอเธอฝึกงานให้จบก่อน รอเธอแบบเคลียร์เคลียร์ตารางของเธอก่อนแล้วก็ค่อยไปกัน โอเคไหมครับ
โอเคครับ
สัญญา
เนี่ย ของเธอก็จบจบพร้อมกันเลยใช่ปะ
ใช่แล้วปีหน้าเธอจบเขาเขาเขาก็จบแล้ว
จบพร้อมกัน
ใช่แต่เราแบบอยากแบบ ความฝันจริงๆคืออยากไปดูแสงเหนือ
ใช้เหนือ
ใช่
แบบพวกแบบอ๋อทวีป ข้างบนบนเลยปะ
ใช่ใช่ ไหนๆเขาก็มาเขาขอกอดเธอได้ไหม
เอาดิ
ได้ ไม่ต้องมีผ้าห่มแล้ว
พวกเราขอไปนอนก่อนนะทุกคน
เขาปิดไฟไหม
ก็ <coughs> หนังจบแล้ว
อืม
น่ากลัวมาก
คือคืนนี้นอนไม่หลับ เอ้ย
เฮ้ย
นอนนอนหลับ
ลา นอนด้วยกันนะฮะคืนนี้
ใช่แต่ถ้าอยู่คนเดียวเขานอนไม่หลับอะเอาจริงอันนี้คือเธอวางแผนมาเนี่ย คือกะให้นอนชัวร์ๆกะให้นอนด้วยชัวร์ๆอ๋อไม่ได้คิดอะไร
เปล่าไม่ได้หวาน ไม่ได้คิดอะไรเลย
อันนี้ทำอะไรต่อ
ทำอะไรดี
นอนเล่น หาอะไรทำ
นอนเล่น
เปิดไฟไหมหรือว่าหรือว่าปิด
มา ปิดจีนอนจะนอนแล้วเนี่ย
งั้นหลับอะนะ
เอาเลยเหรอ หอมแก้มอะ
อืม
หอมแก้มก่อน
เขาหลับแล้ว
ขอหอม
อะไรเนี่ย
จุ๊บก่อนนอนเนี่ย
<laughs> แบบกูไนท์คิดอะไรเงี้ยนะ
ใช่เธอจุ๊บเขาบ้าง
อะไรตรงไหน
อืม
นอนดีกว่าเฮ้ยเธอง่วงยัง
เฮ้ย จะทำอะไรอ่ะ
อืม
จะทำอะไร
ไม่ก็ถามไม่เฉยถ้าทำไม่ง่วงฉันจะนอนเล่นโทรศัพท์ก่อนไงให้เล่นไหม
ไม่ให้
อ้าวเราทำเราทำอะไร
เล่นเขา
เล่นอะไร <laughs> แค่นะ
ผีผ้าห่ม
ถือว่าโหอะไร
เคยเล่นไหม
หลับเลยก่อน
ลองเคยเล่นไหม
อืม
ไหนลองถือ แล้วเราจะสาสาธิตผีผ้าห่มให้ดูนะครับว่าเล่นยังไง
อืม
ขั้นแรกเอาผ้าห่มมา แล้วก็
เฮ้ยทำอะไรเนี่ย ไม่เขาจะหลับแล้วเขาง่วงแล้ว อันนี้คือหลับจริงๆนะ
ได้ จะนอนแล้วรอ นอนแล้วเหรอ
อืมหลับแล้ว
ทำแล้ว ตอนนี้ปะ
อืม
นอนไหม
อืม
นอนไหมง่วง
นอนครับ นอนจริงอะนะ
อืม เธอจะไม่กอดเขาเหรอ แล้วเขากอดเธอได้ปะ
ได้
ไม่เอา
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยกลัวผีเหรอ
กลัวสิ
อันนี้เกี่ยวกับกลัวผีไหมหรืออยากส่วนตัว
กลัวผี
อ๋อ ได้
เธอกดมาเนี่ย เธอกดปะ
ไม่โกนไม่โกน เอาจริงๆเขาไม่โกน
ไปไปนอนกัน
บ๊ายบาย
นอนจริงนะครับ
Game over.
เกม สตาร์ กติกาพิเศษคุณมีส่วนในการทดลองครั้งนี้ได้ เพียงติดแฮชแท็กคู่ที่คุณชื่นชอบจะชื่อใครก่อนใครหลังก็ได้ และแฮชแท็กทดลองเป็นแฟนเพื่อนในช่องทางของ UltimateTroop ช่องทางไหนก็ได้ ใน episode สุดท้ายคู่ไหนคะแนนมากสุด พวกเขาจะต้องทดสอบตามแบบฉบับของคุณ
การทดสอบทดลองเป็นแฟนให้คุณเลือกว่า อยากจะออกเดทกับใครช่วงเวลากลางวันและกลางคืน
ออกเดทกับใครเหรอช่วงเวลากลางคืน
กลางวัน ขอพิมพ์ไปหาเขาแล้วกันนะ กลางวันเป็น
โชว์โชว์โชว์
แต่ฝนก็ตก